ครับผมจะสรุป IC PWM เบอร์ UC 3843นะครับตระกูลนี้ครับ IC 8 ขาเป็น IC Pulse Width Modulator นะครับ เวลาเราเช็คหรือซ่อมนะครับ จุดที่ 1 ที่เราจะต้องวัดเช็คก็คือขาที่ 7 นะครับ ขาที่ 7 ซึ่งเป็นขา VCC หรือไฟเลี้ยง IC ตัวนี้นะครับ จะใช้ไฟเลี้ยงตั้งแต่ 8 ถึง 35 โวลต์ ส่วนมากถ้าเขานิยมใช้จะประมาณสัก 12 ถึง 15 โวลต์นะครับ ขาที่ 7 2 นะครับ จุดที่ 2 ที่เราจะต้องวัดก็คือขาที่ 8 ครับ reference voltage ขา reference voltage เนี่ยจะต้องได้เท่ากับ 5 โวลต์หรือบวกลบไม่เกิน 10%หรือไม่เกิน 5.1 โวลต์นะครับ ตัวนี้ต้องได้นะครับ ถ้าไม่ได้ตามนี้ IC เสีย จุดที่ 3 ที่เราจะต้องวัดก็คือขาที่ 6 ขาที่เป็น output นะครับ ขา output เนี่ย เดี๋ยวผมจะเอา scope ให้ดู สัญญาณ output ของ pulse width modulator เนี่ย จะต้องเป็นสัญญาณ square wave หรือสัญญาณสี่เหลี่ยมเท่านั้นนะครับ เป็นอย่างอื่นไม่ได้ เพราะว่าสัญญาณที่เป็นสี่เหลี่ยม เป็น square wave เนี่ยสามารถบีบพันช่วงบวกช่วงลบเนี่ย ให้กว้างให้แคบได้ตามต้องการของเราเพื่อควบคุม output นะครับ จุดที่ 4 แต่ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่สมควรไปวัดแต่ถ้าเราถอด MOSFET ออกก็วัดได้ครับ จุดนี้ครับวัดสามารถวัดที่จะเป็นตัวอ้างอิงได้ จุดที่ 4 คือ ขาที่ 4 CTRT จุดนี้ ขาที่ 4 นี่รับแรงไฟ 5 โวลต์มาผ่าน R 7.5 kV 5K นะครับ แล้วก็มาชาร์จ discharge ผ่าน C จุด01 จะทำให้นี่คือจุด กำเนิดหรือ oscillator จุดเริ่มต้นของสัญญาณจะเริ่มต้นจากขาที่ 4 นะครับ หลังจากได้ความถี่เรียบร้อยสร้างโดยกำหนดจากขา C ตัวนี้กับ R ตัวนี้แล้ว ก็จะส่งเข้าภายใน C ซึ่งจะมีวงจรปรับแต่งพันแล้วก็ไปผ่านวงจร Schmitt trigger ให้ output ออกเป็น square wave สี่เหลี่ยม เพื่อเอาไปได้ขับ MOSFET และทรานซิสเตอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะจับสัญญาณให้ดูครับสักครู่ครับ ครับ นี่คือจุดแรกของ IC ที่ผมจะจับสัญญาณให้ดูครับ ซึ่งเป็นสัญญาณ ต้นทางหรือสัญญาณ CT มีที่ขา CTRT ครับ สัญญาณต้นทางของ IC Pulse Width Modulator หรือ PWM เนี่ย ต้นทางจะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ ไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยม มันไม่ได้เป็น square นะครับ แต่ output เขาไปปรับแต่ง ไปผ่านวงจร Schmitt trigger เพื่อให้ได้สัญญาณออกเป็น output เป็นสี่เหลี่ยม เพื่อประโยชน์ในการ บีบ ให้ พันบวกกว้างแคบได้ตามใจเรา เพื่อ control สัญญาณให้ output ออกให้ออกตามที่เรา ตั้งไว้ครับ สัญญาณจุดแรกนะครับเนี่ยสัญญาณขา4นะครับ สัญญาณตัวนี้ผมใช้ scope จับ เดี๋ยวผมจะทำให้นิ่งนะครับ นะ scope เราจะเห็นว่า มันจะขึ้นเวลาเราอ่าน scope นะครับแกนนี้เป็นแกนเวลา แกนนี้เป็นแกน ทางโวลต์นะครับ ถ้าเราจะอ่านความถี่เราจะเอาเฉพาะ ช่องแต่ละช่องนะครับ อย่างตัวนี้มีรูปสัญญาณได้จนถึงจากต้นทางจนถึงปลายทางเนี่ยมี1ช่อง2ช่อง3ช่อง4ช่อง4ช่องนิดๆ 4.1 4.2 ช่อง แต่ผมจะคิดแค่4ครับเพื่อให้มันลงตัวในการคำนวณนะครับ ผมตั้ง สเกลเวลาไว้ที่10 microsecond ตั้งไว้ที่10เพราะฉะนั้นตั้งไว้ที่10วัด คาบเวลาตัวนี้มาทางเวลาตัวนี้ได้เท่ากับ4ช่องผมก็ถ้าเอา4เอา10 microsec นะครับ microsecond คูณ กับ4มันก็จะเท่ากับ40นะครับ ค่าเวลาที่ได้ก็คือ40 microsecond สูตรคำนวณความถี่ของออสซิโลสโคปครับเป็นสูตร ที่ใช้ได้ตลอดก็คือตัวนี้ก็คือตัวนี้ครับ1 F ครับ นี่คือสูตร คำนวณหาความถี่ มันจะมีความสัมพันธ์ที่เป็นสมการซึ่งกันและกันระหว่าง F หรือความถี่ frequency T ก็คือ timing หรือ timer เวลา 1 ก็คือจำนวนเต็ม ถ้าเราอยากรู้ความถี่นะครับเราต้องรู้คาบเวลาของ สัญญาณตัวนั้นก่อน คาบเวลาถ้าเราต้องการรู้ความถี่เราปิดความถี่ไว้เราก็ต้องเอา1หารด้วยคาบเวลาก็จะเป็นความถี่ ถ้าเราต้องการรู้คาบเวลาเราก็เอา1หารด้วยความถี่ก็จะเป็นคาบเวลามันจะเป็นสมการซึ่งกันและกันแบบนี้นะครับ จากที่เราตั้งไว้ที่10ตั้งที่สเกลเวลาไว้ที่10 microsecond นะครับแล้วก็ขึ้นทั้งหมด4ช่องเอา4ช่องมาคูณกับ10ก็เท่ากับ40 microsec 40 microsec ก็สูตรการคำนวณก็คือ1เท่ากับเราต้องทำ40ให้เป็น second ก่อนเพราะว่าตอนนี้มันเป็น microsecond อยู่นะครับยังเอามาคำนวณไม่ได้ยังคิดไม่ได้การเอา40 microsecond ก็เอา40ตั้งครับหารด้วย1ล้านนะครับ ค่าที่ได้ก็คือเป็นหน่วย second แล้ว ก็เท่ากับ .00004ครับ นะครับ .004 เรา เอา1ตั้งหารด้วย 0.004 นี่ก็คือความถี่แล้วครับ อันนี้คือค่าเวลาเท่ากับ 0.04 second หรือ 40 microsec 1 หารด้วย 0.004 ก็จะเท่ากับประมาณ ลองกดเครื่องคิดเลขดูนะครับ ไม่ใช่แบบไม่รู้ผมไม่แน่ใจผมกดผิดหรือเปล่า ไปดูในคลิปที่ผมทำเกี่ยวกับการใช้ scope นะครับ ผมใช้วิธีการเลื่อนจุดมันจะง่ายกว่านี้ครับ ก็ประมาณ 25,000 25,000 25,000 เฮิรตซ์ เขาจะไม่เรียกว่า25,000 เฮิรตซ์เราก็เลื่อนมา3จุด1 2 3ปุ๊บใส่ K เข้าไป ก็เป็น K เฮิรตซ์ เพราะฉะนั้นความถี่ที่ได้ก็คือ 25 K เฮิรตซ์โดยประมาณนะครับ อาจจะไม่ตรงเป๊ะ เพราะว่า ผมเอาจุดที่คำนวณง่ายๆให้มันลงตัวให้กับพี่น้องช่างเราดูนะครับ ความถี่ตัวนี้ก็คือ ประมาณ 25 ไม่เกินประมาณ 25 กิโลเฮิรตซ์นะครับ อันนี้คือต้นทาง แต่ทีนี้ ต้นทางผมวัดที่วัดสัญญาณที่ขาที่ 4 ตรงนี้นะครับ ทีนี้ผมจะวัด output ให้ดูปลายทาง นี่ผมวัดตรงนี้นะครับ ขาที่ 4 ตรงนี้นะครับ ทีนี้ผมจับสัญญาณไปแล้ว ผมจะปิดจับสัญญาณไปแล้วนะครับ ผมจะปิด channel 1ผมจะเปิด channel 2 channel 2ผม วัดไว้ที่ output ไว้แล้วครับ เห็นไหมครับ ว่า output ซึ่งเป็นที่ขา 6 ตามวงจรที่ผมเขียนไว้นะครับจะอยู่ที่ขา 6 นะครับ ขา 6 ใน C สัญญาณออกมาจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้ว ผมจะทำให้นิ่งนะครับ นี่ครับ เป็นสัญญาณรูปสี่เหลี่ยม ความถี่ก็ยังเหมือนเดิมครับ ไม่เปลี่ยนครับ ก็ยัง4ช่องเหมือนเดิม1 2 3 4 ลงมานิดหนึ่ง ความถี่เหมือนเดิม แต่ รูปร่างสัญญาณเปลี่ยนเป็น square wave หรือสัญญาณสี่เหลี่ยม ทีนี้เรามาดูว่าถ้าเรา ไม่มี scope เราใช้มิเตอร์ดิจิตอลนะครับ มิเตอร์ดิจิตอลให้เรา เอามิเตอร์ดิจิตอล ที่วัด ความถี่ได้นะครับ มันจะมีคำว่าเฮิร์ตตรงนี้ครับเฮิร์ต ไม่รู้ชัดไหมครับเนี่ยครับดูตรงนี้นะครับ นี่ครับความถี่ที่จับได้ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะจับที่ขา output นะครับ เอามิเตอร์จับ นี่ครับ สัญญาณที่อ่านได้ตอนนี้ตั้งที่ความถี่ที่เฮิร์ตนะครับ 23.91 กิโลเฮิรตซ์ 23.91 เกือบ 24 ถ้าเราขี้เกียจอ่าน scope หรือไม่อยากคิดให้คำนวณให้ปวดหัว เราก็เอา ซื้อมิเตอร์ที่วัดความถี่ได้ที่เขียนว่าเฮิร์ตนี่ครับ จิ้มเข้าไปตรงขา gate ของ สัญญาณ output ที่ออกขา 6 ที่ AC ที่ผมเขียนวงจรไว้นะครับ มันก็จะได้ความถี่นี้นี่คือความถี่เมื่อมีความถี่ออกแล้ว เรามาดู duty cycle ของมัน เรากดตรงที่ว่า duty ปุ๊บ เห็นไหมครับ เราจะเห็นว่า duty cycle อยู่ที่ 94.2 92 duty cycle หมายความว่าอย่างนี้นะครับ อันนี้คือ duty cycle เขาจะหมายถึงสัญญาณช่วงบวกนะครับ duty cycle นะครับ อันนี้คือบวกช่วงบวก อันนี้พันบวกพันลบนะครับ ความกว้างของบวกลบเท่ากัน เขาจะเรียกว่า duty cycle ตัวนั้น 50% นะครับ แต่ที่เราวัดได้ตอนนี้นะครับ วัดได้ช่วงบวกเกือบ 4 แต่ช่วงลบนิดเดียวเห็นไหมครับ ช่วงลบแค่ประมาณ 4% duty cycle ตัวนี้ก็เลย วัดจับได้ 94 เพราะช่วงบวกมันกว้างมาก เหตุที่มันเป็น 94 ถ้าเอาไปใส่ถ้าไปขับ MOSFET หรือขับ switching เนี่ยไฟออกอย่างแรงอย่างสูงเลยครับ เพราะว่า duty cycle สูงสูงขนาดนี้ โดยทั่วไปนะครับ duty cycle จะอยู่ประมาณ 40-50 ไม่เกินไม่น่าจะเกินนี้นะครับ เท่าที่ผมจับมา แต่เหตุที่มัน duty cycle สูงเพราะว่าขา feedback ขา2นั้น เราไม่ได้ต่อเพราะเราเอาแค่ไฟ เราแค่เอาไฟเลี้ยง 12 โวลต์กับนี้ เพราะฉะนั้นขา feedback ไม่มีกลับมา duty cycle มันก็เลยกว้างนะครับ โดยทั่วไปมันจะ 50-50%นะครับ ความถี่ก็ยังเหมือนเดิม นะครับ ส่วนโวลต์เวลาเราวัดโวลต์นะครับ เราตั้งไว้ที่สเกลโวลต์ไว้ที่5โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้น 1 ช่องมีค่าเท่ากับ5โวลต์2ช่องก็10โวลต์ก็ประมาณ10โวลต์11 12โวลต์นะครับ output ออก นี่ตอนนี้สัญญาณที่ไปขับ MOSFET นะครับ ก็ต้องมี R แบ่งแรงดันก่อนที่จะเข้าขา gate ให้มันพอเหมาะกับ bias ที่ MOSFET ต้องการนะครับ นี่คือรูปสัญญาณของ PWM นะครับ คราวนี้ถ้าเราเกิดไม่มี scope ใช้มิเตอร์ดิจิตอลก็1จับความถี่ 2 วัดดู duty cycle ออกมาไหม 3 ถ้าเป็นมิเตอร์เข็มนะครับ ถ้าเป็นมิเตอร์เข็ม ถ้าเป็นมิเตอร์อนาล็อกหรือมิเตอร์เข็มนะครับ ให้เราเอา ขั้วบวกของ มิเตอร์มาเสียบที่ output เสียบตรงนี้นะครับ แล้วไปวัดที่ขา output เข็มก็จะขึ้นครับ ตั้ง AC 10 โวลต์นะครับ อันนี้ใช้มิเตอร์ ถ้าเป็นมิเตอร์เข็มนะครับ ต้องใช้สเกล AC เท่านั้นนะครับ DC วัดไม่ได้ครับ ถ้าเสียบ output เมื่อไหร่เราต้องใช้ AC เท่านั้นนะครับ พยายามฝึกฝนใช้ แล้วเราจะเกิดความชำนาญนะครับ ว่าสัญญาณตัวนี้ประมาณเท่าไหร่นะครับ นี่คือ สัญญาณที่ ออกจาก IC PWM นะครับ เดี๋ยว ลองคอมเมนต์มาครับ คลิปหน้าผมอาจจะทำ IC เบอร์ TL494 ซึ่งมันต่างจาก IC เบอร์นี้นิดหน่อย ขา protect ต่างๆครับ ก็จะนำเสนอให้ พี่น้องมาเป็นแนวทางนะครับ แนวทาง ประกอบการทำงานได้นะครับ แล้วก็ SG 3525 อีกตัวหนึ่งก็จะตามมาอีกครับ ครับสำหรับคลิปนี้เกี่ยวกับ IC PWM UC ตัวนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ